ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะผม ARTcom นะครับผมในเกมที่มีชื่อว่าเกมนอนสู้ผีนะครับในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับพอดีเป็นเวอร์ชันที่ เออถูกเพิ่มเข้ามานะครับไม่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นเวอร์ชันที่ เลียนแบบกันมานะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า สนุกเหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้จะเล่นยากหน่อยนะครับโอเคนะครับโอเคบอทจะหาอะไรกันนานกันนักกันเชียว เป็นแค่บอทเองก็ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอเคนะครับเออคือบอกไว้ตรงนี้นะคือเกมนอนสู้ผีอะที่ผมไปหาดูใน Play Store นะครับผมมันมีเยอะมากนะครับมันมีหลายเวอร์ชันมากนะครับที่ผมดูมาเนาะมีทั้ง เวอร์ชันนี้นะ แล้วก็อีกเวอร์ชันที่ผมรีวิวไปแล้วสองหน้านั้นนะครับผม อืม เยอะมากนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือต้องลุ้นนะว่า ผีมันจะมาตีเราหรือเปล่านะครับบอทมันจะมาตีเราหรือเปล่าแต่ ส่วนมากคือไม่ไม่ตีนะยังไม่ตีนะครับผม ครับอัพไปเลยนะครับ มาตีหน่อยเนาะโอ้ยไม่ตีครับ ผีก็กำลังขึ้นไปนะครับประมาณนี้ โอเคนะพยายามเล่นไปนะครับผมขอจะเล่นให้สักห้านาทีประมาณนี้นะ ไม่รู้ถึงรอดหรือเปล่านะครับ <coughs> โอ้ยไอ ปกติส่วนมากเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมมีเอ่อ อันนี้ปืนป้อมปืนนะครับผมเรียกว่าป้อมปืนแล้วกันนะแล้วก็เครื่องปั๊มเอ่อพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็เครื่องซ่อมโอ้อันนี้ก็มีคล้ายอันนี้ก็แร่นะครับเหมืองแร่เนาะ ไฮ อันนี้เป็นไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะเป็นสายฟ้านะผม จะมี เอ ที เอ็ม เออแล้วก็ ช่องฟิชนะครับ แล้วก็ผ้ายันนะครับอันนี้ผ้ายันคล้ายเป็นตะข่ายนะครับผมอันนี้นี่ตะข่ายอันนี้นะครับ โอเคนะครับเออไอเทมพวกนี้มีใช้งานแล้วก็คือมีวันหมดนะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออซื้อหนึ่ง ก็คือซื้อแล้วก็ ถ้าเกิดซื้อแล้วนะพวกไอเทมสายฟ้าอะไรพวกเนี้ยซื้อแล้วนะครับต้อง มันจะหายไปเลยนะครับมันจะมันจะหายไปเลยเนาะ ต้องต้องในการซื้อใช้เหรียญในการซื้อนะครับผมก็คือเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผมให้ดูนะยังไงนะครับ โอเคเนาะ เออ ขออัพป้อมปืนแล้วกัน แล้วก็ขอเป็นอันนี้สองร้อยสายฟ้าแล้วกันนะครับ อันนี้ถือว่ายังโชคดีนะ พอดี ผีมันยังไม่มาโจมตีเราเลยนะ โอเคนะ ไป <coughs> ผมว่าผมโดนตีแล้ว เรียบร้อย จริงด้วยนะครับ ซ่อมไม่ทันแน่เลยว่ะ ดูดิ ดูทรงแล้ว ซ่อมไม่ทัน โอเคนะครับ ก็ตายไปนะครับ ก็อันนี้พอเราตายนะครับ เราก็จะได้หก เอ้ย สิบหกเหรียญของเกมนี้มานะครับ โอเคเนาะ เอาไว้ในการซื้อของในช็อปตรงนี้เนาะ อันนี้เห็นไหมนะครับ เนี่ยก็ซื้อไปก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ ค่อนข้างที่จะแพงนะอันหนึ่งนะ ก็คือดูดิ ตะข่ายเนี่ย สามสิบเหรียญเนี่ย ซื้อได้หนึ่งอันก็ส่วนมากก็คือโอกาสได้ใช้อะใช้น้อย เพราะว่าเหมือนผีในเกมเนี่ยมันตีแรงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไม่เล่นแบบเป็นสายเงินสายอะไรพวกเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเคนะ นี่ก็อันนี้คือโฆษ เอ่อ ตัวละครก็คือดูโฆษณาเอานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูสักตัวหนึ่งแล้วกันให้ผมไปดูนะ เอามันดูไม่ได้ผมปิดเน็ตหรือเปล่า เออจริงด้วยนะครับ ก็คือผมปิดเน็ตเล่นนะ พอดีกลัวเรียกว่าโฆษณาเข้านะครับ นะครับ เพราะเกมเนี่ยโฆษณาเยอะมากนะ นะครับ กดเล่นทีแพ้ทีโฆษณาขึ้นเยอะแยะนะครับ ก็ต้องปิดเน็ตเล่นนะครับ ตามสเต็ปนะครับผม เออเวอร์ชันนี้ไม่สามารถที่จะเป็นผีได้เนาะครับ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปมันยืดยาวนะครับ มากกว่านี้นะครับผมก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าไปเจอกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม